สวัสดีจ้า สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีด้วยลูก สวัสดีค่ะ
โต
ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะจ้ะเนาะที่เฮ็ดให้มีวันนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
ตา นี
ดีใจแฮงพี่น้องจ๋าเว้าก็บ่ถึกเนาะ
ดู
วันนี้ที่รอคอยจ้ะพี่น้อง
โต
รอคอย
ตา
13 มื้อ13 มื้อจ้ะ
อื
13 มื้อเนาะ อีเมลส่งมา
โด
อีเมลส่งมาวันที่ 11 กันยา
ดี
กันยาเนาะจ้ะถึงวันนี้ถึงสดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง
โอ โด
และสิ่งนั้นก็คือ แถมแทนพี่น้องจ๋า ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยวันนี้ที่รอคอยจ้ะพี่น้อง ระยะเวลาการผ่านมาเนาะผ่านกฎมากะ
มั
ครบ 4,000 ชั่วโมงกับ
มบัม บัม
1,000 ผู้ติดตามก็1 เดือนกับ 5 วันจ้ะพี่น้อง1 เดือนกับ 5 วันเนาะ1 เดือนกับ 5 วันเพิ่นก็ส่งพินมาให้เลยจ้ะ เพิ่นก็มีอีเมลแจ้งมาเนาะว่าทางเราได้ส่งพินมาให้คุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะจ้ะพี่น้อง1 เดือนกับ 5 วันจ้ะพี่น้องระยะเวลา การเก็บเหรียญเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อจ้าที่เฮ็ดให้ช่องน้อง Bi Na แม่พรมีวันนี้เนาะจ้ะเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ
โด
ค่ะบ่มีพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีวันนี้เนาะจ้ะเนาะ
โด
ขอบคุณหลายๆจ้าบ่คิดบ่ฝันจ้ะพี่น้องว่าสิมีวันนี้เนาะ
เจปา
ตื่นเต้นดีใจแฮงพี่น้องจ้ะ เซอร์ไพรส์มากจ้ะมาส่งตอน8 โมงนิดๆจ้ะ
มี
พ่อบ้านเป็นคนรับให้เนาะ
โด
ก็ไม่รู้ว่าได้รับ พ่อบ้านบอกนั่นอะไรนั่นอะไรแงนขึ้นไปดูโอ๊ยตายแล้ว ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย เก็บเล็กผสมน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง สู้กันต่อไปจ้ะ ผู้ใดที่ยังบ่อันผ่านก็สู้ๆเด้อจ้ะ
ดูดู
หนูก็ทั้งลูกทั้งอย่างเนาะหนูก็ยังสู้เนาะจ้ะพี่น้องนั่งไล่หลังคดหลังแข็งตลอด ระยะเวลา 5-6 เดือนจ้ะพี่น้อง 5-6 เดือนเนาะ หนูไลฟ์สดมา 5-6 เดือนเลย เพราะว่าหนูขึ้นไลฟ์ทีละชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็ยากลูกนะเนาะจ้ะเนาะ
ดูบ้างใจ ดีจ้า
ก็ยังมีวันนี้จ้ะพี่น้อง
ดู
เพราะว่าสู้จ้ะพี่น้องสู้เนาะ สู้แล้วจะสำเร็จจ้ะห้ามท้อเด้อพี่น้องจ้ะ หนูก็นั่งไล่หลังคดหลังแข็งตี 1ตี 2เนาะพี่น้องเพื่อที่อยากจะให้ผ่านเนาะ ก็มีวันนี้ก็ภูมิใจตัวเองเนาะจ้ะพี่น้อง ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะจ้ะ ที่ช่วยผลักช่วยดันเนาะจ้ะให้มีวันนี้เนาะ การเก็บเหรียญ10เหรียญว่ายากไหมก็สำหรับหนูหนูว่าไม่ยากเนาะเพราะว่า ของหนูมันไม่โดนตัดเนาะมันเพิ่งจะมาโดนตัดช่วงหลังๆจ้ะช่วงที่ว่ามันครบ10เหรียญแล้วเนาะ มันก็จะโดนตัดแต่ก็ไม่เยอะตัดทีละ10-20เซนเนาะประมาณนั้น กะเคล็ดลับการเรียนขึ้นเร็วอะจ้ะพี่น้องก็ ลงคลิปให้เป็นเวลาเนาะแต่ว่าของหนูลงคลิปให้เป็นเวลาแล้วก็เว้นระยะ ลงวันเว้นวันจ้ะลงวันเว้นวันเนาะหนูจะทำอย่างนี้เนาะ ก็แล้วแต่ ดวงแล้วแต่พี่น้อง เรื่องเรียนเรื่องพิณกันแล้วแต่ดวงเนาะ จ้ะ สู้ๆเด้อจ้ะพี่น้องคนใดที่ยังบ่ผ่านเนาะ สู้ๆไปด้วยกันจ้ะถึงจะได้พิณมาแล้วก็ สู้ต่อไปจ้ะพี่น้องสู้ต่อไปเนาะ สักวันเราต้องมีคลิปปังจ้ะ แต่ก็รอวันนั้นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยดีใจแฮงจ้ะพี่น้องเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะจ๊ะคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อง Bi Na แม่พรนะจ๊ะเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย น้องบีก็พูดนำอยู่พี่น้องเลย